ในเดือนพฤษภาคม 2567 นี้ ท่านทราบหรือไม่ว่าสมาชิกวุฒิสภาจะครบวาระลง ถึงเวลาแล้วที่พี่น้องประชาชนจะได้เข้ามามีส่วนร่วมในการสมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภา ซึ่งมีกกต.เป็นผู้ดำเนินการให้มีการเลือกสมาชิกวุฒิสภาอย่างสุจริตและเที่ยงธรรม โดยเปิดรับสมัครประชาชนที่มีคุณสมบัติครบถ้วน พร้อมกับมีความรู้ ความเชี่ยวชาญ และมีประสบการณ์ใน 20 กลุ่มอาชีพ โดยผู้ที่ได้รับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภา จะต้องผ่านการคัดเลือก 3 ระดับ เป็นการเลือกกันเองของผู้สมัคร ระดับอำเภอขั้นตอนที่ 1 ผู้สมัครเลือกกันเองในกลุ่มเดียวกันไม่เกิน 2 คน สามารถเลือกตนเองได้ แต่ลงคะแนนเกิน 1 คะแนนไม่ได้ ผู้ที่คะแนนสูงสุด 5 คนแรก จะผ่านเข้าสู่ขั้นตอนที่ 2 ขั้นตอนที่ 2 แบ่งกลุ่มเป็น 4 สาย โดยการจับสลากให้ผู้สมัครเลือกกลุ่มอื่นที่อยู่ในสายเดียวกัน กลุ่มละ 1 คน ผู้ที่ได้คะแนนสูงสุด 3 คนแรก จะผ่านสู่การเลือกระดับจังหวัดต่อไป ระดับจังหวัดขั้นตอนที่ 1 จะเหมือนระดับอำเภอ แตกต่างกันที่ขั้นตอนที่ 2 ผู้ที่ได้คะแนนสูงสุด 2 คนแรกของกลุ่ม จะไปสู่การเลือกระดับประเทศต่อไป ระดับประเทศ ขั้นตอนที่ 1 ผู้สมัครเลือกกันเองในกลุ่มเดียวกันไม่เกิน 10 คน สามารถเลือกตนเองได้ แต่ลงคะแนนเกิน 1 คะแนนไม่ได้ ผู้ได้คะแนนสูงสุด 40 คนแรก จะผ่านไปสู่ขั้นตอนที่ 2 ขั้นตอนที่ 2 ให้ผู้สมัครเลือกกลุ่มอื่นที่อยู่ในสายเดียวกัน กลุ่มละ 5 คน ผู้ที่ได้คะแนนสูงสุดลำดับที่ 1-10 ของแต่ละกลุ่ม จะได้รับเลือกเป็นสว และลำดับที่ 11-15 ของแต่ละกลุ่ม ถือเป็นบัญชีสำรองของแต่ละกลุ่มไป จะได้สมาชิกวุฒิสภา 200 คน และสำรอง 100 คน สำหรับผู้ที่เคยเป็นสว ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พ.ศ. 2560 จะไม่สามารถสมัครซ้ำได้ ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.ect.go.th แอปพลิเคชัน Smart Vote หรือสายด่วน 1444 สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง